โอเคนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pingy aremy Buri แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวที่ชื่อ Baiken นั่นเองนะครับ เป็นตัวใหม่จาก Sakura Stand นะครับ ก็ นั่นแหละครับกว่าจะดันทันทีจะได้มาลงเนาะเออนะครับ ก็ผมก็เพิ่งไปแลกมานะครับ ไม่ได้ทำนะครับ โอเคอย่างแรก ก็คุณนะครับ ก็ต้องมีอ่าอนุบิสนะครับอนุบิสไม่ใช่ทูนะครับ แล้วก็ ให้คุณนะครับไปที่ shop นะครับ ก็จะรู้แล้วว่า shop เป็นที่ขายพวกอุปกรณ์นะครับ เช่น arrow นะครับ ก็ไปคุยได้นะครับ ซึ่งให้คุณไปที่นั้นนะครับ ที่ shop อ่ะ มันจะมีใบประกาศจับอยู่นะครับ ซึ่งโอกาสเกิดมาจะ ไอเกิดทุกๆห้านาทีครับ โอกาสเกิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นั่นแหละครับ เมื่อคุณเจอเสร็จปุ๊บให้คุณไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อ Baiken นะครับ ซึ่งจุดเกิดของมันก็จะมีสองอันนะครับ จุดแรกจะอยู่ตรงถังขยะนี้นะครับผม ตรงตรงถังขยะนี้แล้วก็จุดที่สองนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับผม ก็ quest มันจะมีด้วยกันสี่อันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ก็นะครับเมื่อทำเสร็จก็อย่าลืมเอาอ่าอนุบิสนะครับไปคุยกับ Baiken ด้วยนะครับ แล้วจากนั้น Baiken ก็จะให้เราไปคุยกับคุสมาร์ทนะครับ ซึ่งคุสมาร์ทเป็นหนึ่งในตัวที่จะเกิด เหมือนเหมือนกับ ไม่รู้เหมือนกับตัวอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งมันก็จะเกิดตรงต้นไม้นะครับ ก็ไปหาดูได้นะครับคุสมาร์ทก็จะเกิดตามต้นไม้นะครับ แล้วก็ให้เราไปคุยกับคุสมาร์ทนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับคุยกับคุสมาร์ทเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้เราไปคุยกับตัวของ Baiken อีกรอบหนึ่งแล้ว Baiken ก็จะพาเราไปมิติมืดนะครับ หรือผมชอบอ่าชอบเรียกว่ามันเป็น dark zone นะครับ ก็นะครับให้คุณไปตีมอนคำสาปสามตัว เมื่อคุณตีเสร็จก็มาคุยกับ Baiken แล้วคุณก็จะได้ Baiken มาเลยทีเดียวนะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวิธีการทำถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มการรีวิวเลยดีกว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือผมไม่รีวิวไอ้คำพูดนะ เพราะว่าผมกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าไม่เกี่ยวด้วยนะ ผมไม่รู้ โอเคนะครับ ก็นะมาเริ่มเลยดีกว่าสำหรับวิธีการทำไอ้ทุยวิธีวิธีการไอ้การรีวิวทุยทุยเออการรีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวหาตัวใดอ่าตัวของดามี่ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอหาตัวก่อนแป๊บเดียว โอเคครับผมก็หาเจอครับ เดี๋ยวว่าโอเคก็มาเข้าสู่การรีวิวเลยดีกว่านะครับ skill Q ก็จะเป็นการยิงเหมือนเมื่อกี้เป็นการยิง beam สีม่วงๆไปนะครับผม แล้วก็ skill B นะครับจะเป็นการอ่าเขาเรียกว่าเป็นการใช้เคียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับในการงัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับการเป็นการเคียวงัดขึ้นอยู่นะแบบนี้ พึ่มอย่างนี้แล้วก็กระโดดด้วยนะครับ damage ถือว่าเยอะอยู่ไหมก็เยอะนะครับ แล้วก็ skill Y จะเป็นการใช้โซ่ดึงมานะครับ เป็นการดึงนะครับ ไม่ผมไม่รู้อ่ะ เป็นการตีแล้วก็ดึงกลับมานะครับ นะ แล้วก็ skill เอ็ม วัน จะเป็นการตีปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นการเตะสองทีครับ แล้วก็ฟันอีกสองทีนะครับ แล้วก็ตัวของศัตรูจะกระเด็นนะครับผม แล้วก็ skill T จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ผมค่อยรีวิวกับไอตัวไอพวกอ่าไอพวก dummy ที่มันตีเนาะ แล้วก็ อ่า skill H จะเป็นการ ผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันจะเป็นการแบบว่าการแบบตีอะไรไม่สักอย่างนึงผมไม่รู้ เป็นแล้วมันมีแบบเชือกสีแดงๆด้วยนะครับ skill R จะเป็นการใช้ปืนยิงนะครับ อันนี้ก็อลังการนะครับ จะเหมือนกับซูกุนะนะครับ ต่อไปก็จะ skill G นะครับผมก็จะเป็น ultimate หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ จะเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าใช้มีดฟันสองทีแล้วก็ตะโกนนะครับ เหมือนคนเถื่อนนะครับ เออ ก็ skill นี้มันผมไม่แน่ใจว่ามันแรงตรงไหนวะ แล้วก็ skill E จะเป็นการเหมือนถีบประตูนะครับ แล้วก็ประตูจะพุ่งขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ โคตรโคตรเบียวเลยครับ ก็ก็มันเป็นอะไรที่เบียวจริงๆ แล้วก็จะผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิว skill T ป่าวะ เออน่าจะ skill T นะครับ เป็นเคาน์เตอร์เนาะสำหรับ skill T นะครับโอเคครับ ก็นะครับ skill T จะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมครับ ประมาณนี้ จะเป็นการจับทุ่ม เป็นการคือถ้ามันตีเสร็จปุ๊บมันมันก็จะจับหน้ามันทุ่มนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ที่ผมเห็นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบนะครับ แล้วมีคนถามว่าทำไมผมไม่อ่านรีวิวคำพูดก็ผมก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบไปเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับผมก็คลิปนี้ขอกลับลาครับบ๊ายบาย